ตะกั่วหรือสารประกอบของตะกั่วเป็นภัยร้ายใกล้ตัวเด็ก ของเล่นเด็กที่มีสีสันฉูดฉาด ของเล่นเด็กราคาถูกที่ไม่มีเครื่องหมายมาตรฐานมอก เครื่องเล่นสนาม เช่น ไม้โยก สไลเดอร์ ที่มีสีหลุดลอก สารตะกั่วเป็นโลหะหนักที่มักถูกมาใช้ในอุตสาหกรรมผลิตสีเคลือบของเล่น เพื่อให้ของเล่นมีสีสันฉูดฉาด เกิดความสวยงามและดึงดูดความสนใจ ตะกั่วสามารถเข้าสู่ร่างกายได้ สาม ช่องทาง คือ ทางการหายใจ ซึมผ่านผิวหนัง และทางปาก เด็กเล็กดูดซึมสารตะกั่วได้ดีกว่าผู้ใหญ่ เมื่อเข้าสู่ร่างกายแล้วจะส่งผลให้เกิดความบกพร่องทางร่างกาย เป็นอันตรายต่อระบบประสาทและการพัฒนาทางสมอง มีผลต่อระดับสติปัญญา และอาจเกิดภาวะโลหิตจางได้ ดังนั้นพ่อแม่ผู้ปกครอง หรือแม้แต่ครูในโรงเรียน ควรเลือกซื้อของเล่นอย่างระมัดระวัง หมั่นดูแลรักษาให้อยู่ในสภาพดี ทำความสะอาดของเล่นด้วยน้ำสบู่อยู่เสมอ หากมีสีหลุดลอกให้ขูดสีเดิมออก ก่อนทาสีใหม่ๆ นอกจากเครื่องเล่นเด็กแล้วนั้น เด็กยังมีโอกาสได้รับสารตะกั่วที่ติดตามเสื้อผ้าชุดทำงานของพ่อแม่ ผู้ปกครองที่ทำงานเกี่ยวกับสารตะกั่วอีกด้วย เพราะฉะนั้นหลังเลิกงานควรอาบน้ำทำความสะอาดร่างกายก่อนสัมผัสลูกหลาน และแยกซักชุดทำงานทุกครั้ง ด้วยความปรารถนาดีจากกองโรคจากการประกอบอาชีพและสิ่งแวดล้อม กรมควบคุมโรค กระทรวงสาธารณสุข สายด่วนกรมควบคุมโรค โทร หนึ่งสี่สองสอง